Reaper Reward Week ที่ สาม Complete แล้วค่ะ อ้าว เปิดคลิปมาปุ๊บก็คือจะ complete เล่นจบเลยเหรอ พี่ลินคะมันบั๊กอีกแล้วเหรอ อ่ะ ถามถามถามใคร <laughs> ถามตัวเองใช่ไหม รอบนี้ไม่ใช่บั๊กเหมือนครั้งก่อนนะคะ รอบนี้คือเข้ามาเล่นแล้วแต่ไม่ได้กดอัดคลิปค่ะ ก็คือเล่นไปประมาณอ่าสิบยี่สิบนาทีอะพอเล่นจบเนี่ยก็คือยังไม่ได้ออกเกมนะคิดมาดูคลิปก่อนสรุปอ้าวไม่ได้อัดไว้ แล้วทำไงรีบออกเกมแบบไม่ save เลยค่ะ เพราะว่าจะกลับมาเล่นใหม่นะ แล้วทีนี้พอกลับเข้ามาเนี่ยทุกคนดูสิคะ คือรางวัลมันก็กดรับไปแล้วอะแต่เราไม่ได้ save นะ แต่พอเราเข้ามาเล่นน้องเนี่ย ของรางวัลไม่ได้เข้าไปในตัวนะคะ เพราะว่าพี่ลินออกเกมแบบไม่ save เพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเข้ามาเล่นใหม่นะคะ อ้าว แต่ของรางวัลมันรับไปแล้วนี่คะพี่ลิน เราทำยังไงอะถึงจะเล่นไปเราก็ไปกดรับอีกรอบนึงไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะทุกคนมันมีวิธีอยู่ อย่างบูธคู่นี้เนี่ยก็จะเข้าไปอยู่ในโหมดสร้างของเรานะคะ เพราะว่าของรางวัลต่างๆในกิจกรรมนี้นะคะ จะเข้าไปอยู่ใน ไอ ดี ของเราเลย แล้วก็ตุ๊กตาตัวนี้นะคะอยู่ในโหมดซื้อนะคะ แล้วก็อันนี้ Bird of Paradise ก็คือวิธีจะหาเจ้า Bird of Paradise หรือว่าต้นปักษาสวรรค์เนี่ย คือเราจะต้อง ตัดกิ่งของ ดอกทิวลิปกับดอกเบญจมาศนะคะ ก็จะต้องไปตัดกิ่งตอนกิ่งอะไรไป แต่ว่าเดี๋ยวพี่ลินมีวิธีง่ายกว่านั้นนะคะ รอดูเลยนะสำหรับจักรยานคันนี้นะคะ ก็จะเข้าไปอยู่ในรางวัลพิเศษนะคะ เหมือนที่เราซื้อกริมโมโฟต่อไปเจ้าปลาค้างคาวอันนี้ตกได้ในเมืองแวมไพร์นะคะ น้องเป็นเครียดเลยทุกคน คืออุตส่าห์เล่นไปแล้วแต่ไม่ได้กดอ่านแต่ว่าพี่ลินก็ยังจำวิธีคร่าวๆได้อยู่นะคะสำหรับวีคที่สามเนี่ยจะมีสองภารกิจเนาะ ภารกิจแรกเนี่ยเพิ่งเล่นไปชั่วโมงที่แล้ว ก็คือภารกิจแรกก็จะเป็นการรวบรวมส่วนผสมของแอมโบเซียนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คืออ่าเรียนรู้จากคุณผู้หญิง ว่ากันว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย Lady Mimsy เนี่ยได้รวบรวมการทำแอมโบเซียไว้นะคะ ก็จากที่พี่เรียนจำได้คร่าวๆเลยก็คือ quest เขาจะมีให้เราเนี่ยอ่านหนังสือนะคะที่เราได้มา ก็คือหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะเพิ่มทักษะสามทักษะพร้อมกันนะคะ เหมือนแบบ feel แบบสุ่มมั้ง ก็จะมีการปรุงอาหาร การทำอาหารชั้นเลิศ แล้วก็อีกอันนึงคือทักษะตกปลา ซึ่งเราก็เคยอ่านไปแล้วนะคะ รอบนี้เราก็จะต้องอ่านอีกอีก quest หนึ่งนะคะที่เขาให้เนี่ยที่ที่พี่เดนจำได้เลยคือให้เราเนี่ยทำอาหารนะคะในตอนที่ทักษะถึงระดับที่ห้านะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการทำอาหารของ Wednesday เนี่ยก็คือทักษะระดับที่ห้าแล้วนะ แล้วก็ให้ทำอาหารชั้นเลิศหนึ่งอย่างด้วยนะคะ ซึ่งพวกอาหารชั้นเลิศเนี่ย เราจะทำอะไรก็ได้นะคะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะทำเป็น มากระลองแล้วกัน โอเค เสิร์ฟอาหารจานเดียวไป เดี๋ยวจะทำให้ดู กลัวคลิปจะจบไวโอ้ยเล่นไปแล้วคือไม่ได้กดอ่าน ทุกคนถ้าใครที่เจอเหตุการณ์แบบพี่ลินนะ คือถ้าเผลอเล่นไปแล้วหรืออะไรไปแล้วก็คือ save ไปเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมา หาของอะไรอีกเนาะ แล้วก็ จะมี จดหมายเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่าเป็น week ที่สาม สัปดาห์ที่สาม เราก็จะต้องแบบเมลไปแล้วก็รับจดหมายนะคะ เขาก็จะเหมือนบอกเกี่ยวกับการทำสวนอะไรพวกเนี้ยเท่าที่จำได้ เดี๋ยวรอเวนส์เดย์ทำ มากระลองขอกินให้ชื่นใจก่อนนะคะ โอเคไปกินที่ไหนแล้วเนี่ยอ้าว เราไปกินข้างล่าง อ่ะแล้วก็จะมีการเออเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นการตัดกิ่งตอนกิ่งอะไรสักอย่างของต้นไม้นะคะเป็นต้นที่เราปลูกเอาไว้เนาะคล้ายๆกับแบบว่าวิจัยอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะเท่าที่จำได้นะคะโอเคมันจะมีหัวข้อมาแบบให้ให้ทุกคนแบบเล่นกันง่ายๆเลยเพราะว่า quest พวกนี้จริงๆแป๊บเดียว แล้วก็จะมี quest ให้ตกปลา Angel Fish นะคะซึ่งเป็นปลาเทวดาแต่ Wednesday เนี่ยเคยตกไปแล้วนะคะภารกิจนี้ก็เลยผ่านไปได้อย่างง่ายๆเลยค่ะตอนที่เล่นอยู่เนี่ยเขาแนะนำให้ไปตกที่ Willow Creek นะแต่ว่าจริงๆก็ปลาเทวดาตกได้ทุกเมืองเลยนะคะส่วนปลาค้างคาวปลาค้างคาวเนี่ยคือจริงๆเราจะต้องแบบได้รับมาถูกไหมคะแต่ว่าถ้าใครแบบว่าเกิดเหตุการณ์แบบพี่รินเนี่ยแล้วก็ไม่มีปลาค้างคาวเนี่ยเราจะไปตกที่ไหนมาตกที่เมืองแวมไพร์ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูจักรยานของน้องนะคะไปที่เนื้อหาพิเศษนะคะแล้วดูที่รางวัลกิจกรรมนะคะอ้าวนี่ไง มีเจ้าสามตัวนี้อยู่ตรงนี้ด้วย มาดูที่รางวัลกิจกรรมได้เลยโอเค อ่านี่ค่ะ จักรยานของท่านกริมนะคะเดี๋ยวเราจะปั่นจักรยานนะคะไปโอเคขี่จักรยานไปรอบๆไปสำรวจหน่อยสิจักรยานนี้ก็คือเราเห็นในตัวอย่างที่ท่านยมทูตปั่นตอนแรกเลย เราจะปั่นไปทั่วเมืองซึ่งจริงๆเนี่ยเราจะไปที่ตกปลานะอ้าว มาคฤหาสน์ของท่านเขา คิดจะมาเอาวิญญาณของแวมไพร์อย่างนั้นเหรอเลี้ยวกลับไม่ทันเลยโอเคเดี๋ยวเราจะซูมออกทุกคนเราจะต้องปั่นมาที่นี่อันนี้เรามาตกปลาค้างคาวได้ที่นี่เลยนะคะปั่นมาแล้วก็เดี๋ยวเรา ใช้เหยื่อตกปลาละกันนะคะอ่ะใช้เป็นพืชที่เรามีละกัน feel แบบว่าทุกคนเห็นเราจะต้องขนหัวลุก จักรยานในตำนานนี่ทุกคนมีดอกไม้อันนี้ด้วยเนี่ย Death Flower เนี่ย ดอกไม้แห่งความตาย หัวกะโหลกอันนี้ทุกคนคุ้นๆไหมใครจำต้นวัวได้บ้าง อันนี้เป็น หัวกะโหลกของต้นวัวนะเนี่ย โอเคเราปั่นมาถึงแล้ว มาเดี๋ยวเราจะมาตกปลาค้างคาวกันนะคะ ได้ไม่ยากมั้งก็เพราะว่าเราก็ฝึกทักษะไว้แล้วนิดนึง การตกปลา <laughs> ที่สามอยู่เลย นี่นี่ฝึกแล้วเหรอ นี่ได้มาแล้วค่ะทุกคน โอเค เห็นไหมเรียบร้อยง่ายๆเลย คือแบบทักษะระดับที่สามก็ตกได้จริงๆเราก็ต้องแบบฝึกตกปลาอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ปักษาสวรรค์เนี่ยคือพี่รินไม่ได้ตอนกิ่งตัดกิ่งให้ดูพี่รินมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะ เราเข้าไปในแกลเลอรี่ คือเหมือนพอได้รับมาเนี่ยเขาก็จะให้เราปลูกเลยนะคะ แต่อันนี้คือน้องปลูกแล้วก็โตมาแล้ว เพราะงั้นเราก็จะโอเคนำมาวางเลยค่ะ โอเคทุกคนเราได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บเกี่ยวนะ น้องคืออ่าสิ่งนี้นะคะ โอ้โหได้มาเยอะเลยโอ้ยเหนื่อยมาก วิญญาณร้ายมาทีไรคือบ้านพังตลอดแล้วคือทุกคนเราซื้อใหม่จนเงินจะหมดแล้วอ่ะจนตอนนี้น้องจะต้องซ่อมแซมเองนะคะ ทำไมไม่ซ่อมให้เป็นวิญญาณซ่อมง่ายจะตาย โอเค
Rupaza.
เหนื่อยแล้วมานั่งอ่านต่อ แต่ก็จะประมาณนี้นะคะ คือเราไม่ได้เจอท่านยมในวีคนี้เลยนะคะ แต่เขาก็ทิ้งท้ายกับเราไว้ว่าข้าเนี่ยสงสัยจริงๆว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยยังมีความลับอะไรซ่อนอยู่
Oh.
พูดถึงท่านยมแล้วคิดถึงค่ะ เรียกมาสักหน่อย นิดนึง
Oh, name.
ได้โปรด ได้โปรด <laughs> หนูต้องการท่าน เรียกมาอีกแล้วงั้นหรือสำหรับภารกิจสุดท้ายในสัปดาห์ที่สามเนี่ย ใครที่มีภาคเสริม Realm of Magic นะคะ เขาให้เราเนี่ยเดินทางไปยังที่นั่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปที่เมืองอ่าที่เมือง Glimmerbrook นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นนักเวท ไม่ได้มีหินที่สามารถวาร์ปไปเลย ก็เลยต้องไปที่นี่นะคะ ทุกคนเห็นประตูเดินทางไหมจะอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อน เดินทางไปยังดินแดนเวทมนต์เลยนะคะ
Mustard.
นี่ประตูอะไรเนี่ย
<laughs> Oh, Kabla.
โอ้ my god อุ้ย
<laughs>
เจอนักเวทด้วย <laughs> โอเค เราจะอ่า นี่ค่ะ เราจะต้องไปที่นี่นะคะ ไปตรอกนักไล่นั่นเอง โอเค ที่นี่เขาใช้ไม้กวาด แต่ว่าเราใช้จักรยานของ อุ๊ยน้องของอายมทูตนะคะ โอเค ยังไงเราจะปั่นทะลุไปเลยเหรอ โอ้ my god ปั่นทะลุมาจริงๆด้วย นี่ค่ะ ก็เหมือนเขาให้เรามาซื้อปลาเทวดาที่นี่ได้นะคะ จริงๆก็คือเดินทางมาที่ Glimmer Book ก็คือผ่าน quest เลยนะคะ ไม่ต้องซื้อปลาเทวดาแล้วเพราะว่าเรามีอยู่แล้ว เซลฟี่ก่อนกลับนิดนึงค่ะ เล่นสัปดาห์ที่สามสำเร็จลุล่วงแล้วค่ะ และแน่นอนว่าพี่ลินก็มี kit pack มาแจกกันอีกแล้วนะคะ ใครไวใครได้เหมือนเดิมนะ ทุกคนรีบเลย รีบเอาไปกรอกใน อี เอ App เลย